เซเรน่าขอฉันด้วยสิ
อย่าตามมานะ
ฉันไม่ได้เป็นคนของอาร์คเอลนะฉันก็แค่อยากจะรักษาสัญญาเท่านั้นเองนะ
สัญญาเหรอ
ก็บอกแล้วไงว่าจะพาเธอไปส่งให้ถึงหมู่บ้านเองนะ เพราะงั้นเชื่อใจฉันเถอะฉันน่ะไม่ผิดคำสัญญาแน่นอน
ไม่นะ แต่ฉัน เชื่อเธอนะ
เอาละรีบไปที่หมู่บ้านกันเลย
กันได้เหรอ
จัดการเองเยอะ เยอะเยอะเยอะ
ฮันเตอร์คนเนี้ยฝีมือไม่เบาเลยสู้กับโรเวนของเราสูสีทีเดียวแต่ว่า พอได้แล้วละมั้ง ลำพังแค่อินดี้เรดคนนั้นน่ะเอาชนะโรเวนไม่ได้หรอก
ว่าไงนะยะเขาแบบนั้นไม่ร้อนแล้วจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะฮะ
ช่างมันสิ อย่างนี้ก็เป็นแค่เครื่องมือวัดความสามารถของศัตรูเท่านั้นแหละ
ฉันละเกลียดนะ พวกที่ชอบทำเหมือนอินดี้เรดเป็นแค่เครื่องมือน่ะ
ฮะ ทำพูดดีไป ได้เวลาหลีกทางฉันแล้ว
นี่สมน้ำหน้า
เสร็จกรรม
อย่าเด็กบ้าเอ้ย
ครับ ฮะ ว่าไงมีธุระอะไรเหรอ
ที่นี่มีคนชื่ออเล็กซ์อยู่ไหมคะ
ใครกัน ที่บ้านนี้มีแค่ฉันคนเดียวที่เป็นผู้ชาย
ไม่จริงอ่ะก็ที่นี่เป็นบ้านของฉันกับอเล็กซ์นี่นะ
ฮะ พูดอะไรของเธอ นี่มันบ้านที่ฉันซื้อมาได้ครึ่งปีแล้วนะอย่าซีซัวโมไม่ดีกว่านะ
มันอะไรกันน่ะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเซเรน่าหรอกเหรอฮะ
เป็นที่นี่ไม่ผิดแน่ แต่ว่าทำไมถึง ต้นไม้เมื่อตอนนั้น นี่มันเวลาผ่านมานานถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ เป็นไปไม่ได้
เมื่อไหร่
เอ๊ะ
เธอออกไปจากที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
เรื่องนั้น
เซเรนา
ฮะ
เซเรนาไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้ยใช่เซเรนาจริงๆด้วยโอ้แต่ก็ไม่ใช่อยู่แล้วล่ะจริงสินะรู้แล้วหนูเป็นหลานของเซเรนาสินะ
เอ๊ะ
โอ้คิดถึงจริงๆเลยนะ ตอนยายยังเด็กเซเลนามักจะมาเล่นกับยายอยู่เสมอเลยล่ะตอนนั้นยายพยายามเท่าไรก็ทำมงกุฎดอกไม้ไม่ได้สักทีก็ได้เซเลนานี่แหละมาช่วยทำ
เคท เธอคือเคทสินะ
โอ้ตายจริงทำไมหนูถึงได้รู้จักชื่อยายด้วยล่ะจ๊ะ โอ้จริงสินะคงรู้มาจากเซเลนาสินะ
ระวัง
แล้วอเลสล่ะคะ
โอ้โห โอ้ หนูน่าจะมาเร็วกว่านี้สักนิดนึงนะ ประมาณ1 ปีได้แล้วล่ะที่เขาจากไป ตั้งแต่เซเรนาไม่อยู่เขาก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นตามลำพังจนมันเวลาผ่านไปหลายสิบปีบางทีเขาคงจะเฝ้ารอคอยวันที่เซเรนากลับมาหาละมั้ง
อีดิเรสกับมนุษย์ ไม่สามารถอาศัยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันได้
อะฮะ
เพราะอีดิเรส มีอายุขัยยืนยาวกว่ามนุษย์มากนะ
อะฮะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่แบบนี้มัน เรนอะฮะ
หาเจอตัวสักทีงานนี้หนีไม่พ้นแน่ๆ
นี่พวกแกน่ะยังไม่เลิกตามมาอีกอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่มีใครหนีพ้นจากเขี้ยวของฉันได้
ทำพันธสัญญา
เฮ้ย
ไม่ได้นะอย่าตั้งรับ
ฮะ เดี๋ยว
เจ็บแล้วไม่รู้จักเข็ดนะแก
จะตั้งรับไม่ได้นะ ต้องหลบหลีกพลิ้วไหวดังสายลมพัดผ่าน
หลบหลีกพลิ้วไหวดังสายลมพัดผ่าน
เอาไปกินซะ
ค่อยๆตั้งสติให้ดีจับตาดูคู่ต่อสู้ ยามที่เขาโจมตีมาจะต้องเผยช่องว่างให้เล่นงานแน่นอน
เข้าใจแล้ว นั่นไงล่ะ
อะไรกัน
คราวนี้ก็ถึงทีเราบ้างละ ย่า
พี่แก
ตามทันแล้ว เอาล่ะ มาสะสางหนี้ที่ติดค้างกันเลยดีกว่านะ
อย่าพึ่งสิยังไม่ทันได้พักหายใจเลยนะ
เป็นอะไรไปนะฉันยังสู้ต่อได้นะ
3 รุม 1มันเสียเปรียบเกินไป
เจ้าเอ้ยเจ็บใจจังเลยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนสิ ในฐานะเจ้าหน้าที่ของอาร์คเอลจะไม่ยอมปล่อยให้อีดิเรสฮันเตอร์อย่างคุณลอยนวล
พวกที่จับอินดี้เรไปขายอย่างฮันเตอร์ กับพวกที่จับพวกมันมาอยู่รวมกันโดยอ้างเรื่องคุ้มครองบังหน้าอย่างอาร์คเอล มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ใช่นะพวกเราเน่ะ
พวกเรา มันก็ไม่ต่างกันหรอก
ขอแค่ เธอมีความสุขเท่านั้น ตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่า อีดิเรสจะมีความสุขที่สุดก็ไม่ได้อยู่ร่วมกับอีดิเรสด้วยกัน แต่ว่าถึงอย่างนั้นฉันก็อยากจะอยู่เคียงข้างกับเธอนะ อยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเธอตลอดไปนะ เอาคืนมา เอาเวลาของฉันกับอเล็กซ์คืนมา ถ้าฉันไม่ไปกับอาร์เอลทุกอย่างมันก็ไม่ต้องลงเอยแบบนี้หรอก เอาคืนมานะ เอาคืนมา
ฮะเซเรน่านั่นเหรอ
ค่ะ เมื่อเช้าฉันตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นเธออยู่ในห้องแล้ว
จะไม่ตามหาเธอเหรอครับเนี่ย
คิดว่าไม่จำเป็นแล้วล่ะค่ะ ที่สำคัญหน้าที่ของเราก็คือการพาคุณเรนไปที่สำนักงานใหญ่ของอาร์คเอลต่างหากล่ะ
พูดอะไรผิดหรือเปล่าอีดินการ์เด้นต่างหากเล่า
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะคะ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ
<laughs> อ๋อ
ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกับพวกเธอนะ เพราะงั้นจะมัวแต่ทำหน้าอมทุกข์ตลอดได้ยังไงแล้ว
ขอบใจนะคะ
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกออกเดินทางกันเถอะเนาะ
君が教えてくれた歌を口ずさみ、並ぶ影を少しずつ僕は君に近づける。言葉より確かな想いが僕に問いかける。このままずっといたいよとそばにいるだけで、君といるだけで、きっと昨日より僕はすごく君のことを好きになっているんだよ。生まれたばかりの青い風に乗せ、いつの日かこの想いがかけがえのない君に届くように。
พี่สาวผู้รู้จักแต่การต่อสู้และน้องสาวผู้ได้แต่เฝ้ามองกับปีศาจที่เย้ยหยันพวกเธอในความมืดมิดตอนต่อไปความลับที่เมืองรัสเป้แองกูเด็กสาวเหล่านี้ยังมีอนาคตอยู่หรือไม่